ครับผม ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้คลื่นลพบุรีก็จะมารีวิวนกกวักสตาฟนะครับผม ก็นกกวักสตาฟของเราก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นงานสตาฟทั้งเนื้อนะครับ ไม่เอาเนื้อออก อันนี้ ยังไม่ได้ใส่ลูกกระตานะครับ งานนกสตาฟของผมเองเนี่ยถ้าว่าเป็นนกที่ว่าทางร้านผมทำขึ้นมาเนี่ย ความสวยหรือว่าความทนทานเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นกนี่สตาฟมาเนี่ยจะไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดนะครับผม หัวยืนยังไงก็จะยืนอย่างนั้นนะครับ หัวก็จะตรง สวยนะครับ ก็ถ้าว่าซื้อผมไปแล้วของไปถึงมือลูกค้าอย่างนี้ไม่ถูกใจ ก็โทรมาบอกผมนะครับ ผมรับซื้อคืนนะครับ ถ้าว่าซื้อไปแล้วว่าบอกว่านกไม่สวยขนไม่มีอะไรอย่างนี้ โทรมาแจ้งผมเลยได้เลยนะครับ ผมรับซื้อคืนทุกตัวนะครับผม ก็ราคาตัวก็อยู่ที่ 450 บาทนะครับ รวมค่าส่ง 450 บาท
ดูด้วยนะว่าเหลือกี่นาที
ก็ ถ้าท่านใดพี่ๆน้าๆสนใจก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรผมไว้ แล้วก็ ID Line นะครับ ก็ท่านใดที่ว่า สนใจก็ติดต่อทาง LINE หรือว่า ติดต่อโทรมาหาผมโดยตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็เบอร์โทรผมนี่ก็ 085 นะครับ 677 6806 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับผม ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าว่าท่านใดสนใจ หรือว่าจะเอาเป็นชุดพร้อมต่อเลย ทั้งคืนแขวนทั้งคืนปัก อุปกรณ์การต่อก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากติดตามผลงานจากทางร้าน จังหวัดลพบุรีนะครับผม ก็ขอคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผม
ให้หายคิดถึงนะครับแล้วก็